Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna
วันนี้เรามาขึ้นเขากับโต้งนะฮะ มาsurvey หนาวเลย อุ้ย
แค่นี้ก็พอแล้วตาสั่นแล้ว
ถ่ายตรงนี้นะแบบนี้ เปลี่ยนเกียร์เลยนะยกล้อหลัง นี่เดี๋ยวกลัวเบรกหาย เดี๋ยวเบรกหายมากๆแต่ว่าตรงนี้มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ใช่ ไม่ชัดเท่าไหร่
หนาวอ่ะ โคตรหนาวเลยหนาวโคตร
เย็ด
โอ้ย ได้นี่ เอาวันนี้เราก็มาเล่นกันยอดเขานะครับขึ้นมาได้ยังไงไม่รู้นะครับ <laughs> ดูครับ360 องศา เป็นยังไงบ้างครับขึ้นมาแล้ว
ขอใช้เวลาก่อนแป๊บนึง
<laughs> ขอใช้เวลาก่อนแป๊บหนึ่งเหนื่อย <laughs> โอ้ สูงมากครับตรงนี้ผมไม่เคยมานะครับ โอ้ยเห็นเครื่องบินด้วย
เฮ้ยวิวเครื่องบิน ขึ้นเขาชิวๆ
ขึ้นเขาชิวๆ500
500 วิวได้ไง
วิวให้มันได้ก่อน
เย็ด เครื่องบินด้วย
โอ้ เครื่องร้อนนะฮะเครื่องร้อน ไปซะแล้ว
ดูตัดลูกตุ้ม ได้
<laughs> นี่มองจากตรงนี้ก็เห็นเกาะพะงันด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากเท่าไหร่ ขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อน โอเคเงียบละ เดินสำรวจเดินสำรวจ อุ้ยหญ้ารกไปหน่อย โอ้โหโอ้ย นี่เราไม่ได้เตรียมพร้อมจะมาขึ้นเขานะครับเราจะไปเล่นน้ำทะเลแต่ว่ามาตรงนี้ได้ไงยังงง โอ้โห สุดยอด บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด โอ้ วิวโคตรสวยว่ะ
มีบ้านคนด้วย
ชิวๆต้องไปยืนชิวๆข้างล่างเนี่ย ระวังตกเขา นี่ฮะ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า อีกฝั่งก็เป็นทะเล ล้อมรอบนะครับ เอาเจ้า M Slash สีเขียวของเราขึ้นมาได้ไงยังงงกับชีวิตนะฮะไอตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ครับตอนลง <laughs> ตอนลงมีฮาครับ เพราะมันเป็นทางขี้หินแห่นะ ไม่ใช่ <laughs> ทางลูกลัง เนี่ยเป็นหินลูกลัง
ไม่รู้รังเป็นร้อยอ่ะเป็นร้อยเลย
ขึ้นมาก็ลำบากนะครับแต่ว่า คุ้มค่าครับ หลักล้านครับวิวหลักล้าน เป็นคนเอาถ่านนะเนี่ย
ไม่เอาถ่านครับที่บ้านใช้เตาแก๊ส
<laughs> เอาละพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเราก็ได้เวลาที่จะลงไปแล้วเดี๋ยวมันจะค่ำเดี๋ยวจะมองไม่เห็น โอเค เอาไว้วันหน้ามาทำคลิปบนนี้ดีกว่า มารีวิวบนนี้เลย
รถที่มีที่บ้านกี่คันเนี่ยผมมาจอดตรงเนี้ย
โอเคครับ เดี๋ยวเราลงกันเลยดีกว่า
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ถือเลย เราจะลงไปเดินเหรอ
ต้องเดิน
ถ้าเดินก็ฝากโทรศัพท์ถือไปด้วยโบกไปด้วย
ต้องเดิน
โอเคเดี๋ยวเราจะลงแล้ว
ไป
ไปน้องๆเราจะพากันลงไปแล้วนะครับกับถนนขี้หินแห่ ดูทางก่อนดูทางก่อนไปดูทางก่อน เส้นทางโคตรลำบาก โอ้เส้นทาง ระวังระวัง เดี๋ยว เอาละครับ โคตรเอนดูโรครับ
ไหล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 
แต่กล้องจะล้ม
ตากล้องจะไปแล้วตากล้องระวังตัว โอ้ยไปแล้วตากล้องกู
แต่กล้องจะไปเหมือนกัน อุ้ย แต่กล้องไม่อยู่แล้ว อุ้ย ตายกูแต่กล้องตายกล้องตาย
อุ้ย
โอ้ย
โอเค เราก็ลงพื้นอย่างปลอดภัยนะครับ สำหรับใครที่มาแนะนำเป็นสายเอนดูโร ถ้ามารอบหน้าก็คงต้องมาแห้งๆนะครับ โอเคครับไปจบคลิปแล้วเราข้ามละกลับบ้านดีกว่า